ขอเชิญเที่ยวงานบุญกุ้มข้าวใหญ่ดอนมดแดง 15-19 ธันวาคม 2565 ภายในงานเลือกซื้อสินค้ามากมาย ทั้งที่นอน เฟอร์นิเจอร์ ไม้ผล ไม้ประดับ เสื้อผ้า รองเท้า gift shop พร้อมด้วยอาหารอร่อย เช่น ขนมจีน หม้อแกง ผัดไทย หอยทอด ขนมเบื้อง ขนมถังแตก และอื่นๆ อีกมากมาย เลือกซื้อเลือกหาสินค้าโอท็อปสวนสนุกชุดใหญ่ และชมคอนเสิร์ตศิลปินดัง 15 ธันวาคม ชมพิธีเปิดงานกิจกรรมทางอำเภอ พร้อมสนุกสนานไปกับรำวงย้อนยุค 16 ธันวาคม สนุกสนานไปกับคอนเสิร์ตลำซิ่งวาไรตี้ แพรวพราวแสงทอง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แสงทองฟินแลนด์เต็มวง
จะแพรวพราวจะแพรวพราวจะแพรวพราวเป็นแสงทองในใจแฟนจะแพรวพราวจะแพรวพราวจะแพรวพราวเป็นแสง
17 ธันวาคม ชมการประกวดจากโรงเรียนดอนมดแดง เพลงท้องถิ่น ประกาศผลการประกวดผ้าไทย 18 ธันวาคม สนุกสุดมันไปกับคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบ นักร้องสาวอินดี้แห่งยุค นุชปทุมทอง
คิสซี่คิสซี่คาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ อาราบิก้า โรบัสต้า
มาพร้อมกับโอมศิวกร
ชุก
และ 19 ธันวาคม ปิดท้ายงานด้วยคอนเสิร์ต ราชินีรถแห่ ใบป่อรัตยาเมืองย่าโม
อกหักไม่กล้าบอกผัวไม่กล้าบอกผัวไม่กล้าบอกผัวผัวต้องมาหลบตีต้องหลบตีต้องหลบตีหัวใจมันช้ำแต่บอกผัวไม่ได้ แอบรักคนหล่อรักคนหล่อ
อย่าลืม อย่าพลาด งานบุญกุ้มข้าวใหญ่ ดอนมดแดง 15-19 ธันวาคม 2565 นี้ งานนี้จัดยิ่งใหญ่ แสงดาวโปรโมชั่นป๋าต่อพาม่วน รับประกันความมัน
บ้านใดน้ออายสิขอแล้วอายสิแต่งถ้าจะแลงรับมาแข่งได้ไปหำฮอดอาอันมาอายเมื่อได้แม่สิให้มาละวอนเสียงสลอน